แฮมแฮมแฮม เมื่อที่ร้านมีลูกค้าเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้น้องโบ แต่ไม่ได้ไปกับพี่เอ็มนะคะ น้องโบไปดักปล้นมะยมกับเจ๊นกอยู่หลังร้าน ได้มาหนึ่งถ้วยเล็กๆ แก้ง่วงและส้มแข้ว อ๋อ ลืมว่าเป็นภาษากลาง เปรี้ยวปากค่ะ เราสามสาวก็จัดการโคเรโคเรแจ่วผงมาสองสูตร คนหนึ่งมักเค็มมาก อีกคนหนึ่งมักหวานมาก เกิดการทำแจ่วผงสองถ้วยขึ้นมา สภาพที่เห็นคือ มะยมเปรี้ยวปรี๊ด เปรี้ยวไม่แบ่งใคร เปรี้ยวแบบกลมกล่อม เปรี้ยวแบบตาส้มตาหวาน เปรี้ยวสุด มะยมสองต้นข้างหน้าร้านนั้น ต้นที่มันหวานตายไปแล้วค่ะ ยืนต้นตายไปเลย เหลือแต่ต้นแบบเปรี้ยวกลมกล่อมไว้ให้พนักงานแก้เข็ดแข้วนะคะ ก็ประทังหนังตารอบบ่ายจากการทำงานได้ประมาณ 3 ชั่วโมง หลังจากที่ถ้วยนี้หมดและไปต่อถ้วยที่ 2 เพื่อเกิดการไม่ให้เจ้าของร้านบ่นว่าพนักงานกินแต่พนักงานอีกแล้ว เราก็จัดการทุบไว้รอเจ้าของร้านมา เมื่อเจ้าของร้านมาก็กินได้สองหน่วย แล้วก็ยอมพ่ายแพ้พนักงานไป สามสาวก็ไปต่อไม่รอแล้วนะ